บรรยากาศผ่อนคลายมาก โอ้โห จัดสวนได้สุดยอดมากเลยนะคะ ร้านกระเทยสาเกต ทางเข้าสนามบินขอนแก่น ผัดไทยทะเลรวม อร่อยมากค่ะ นั่งกินแบบบรรยากาศสุดฟินเลยนะคะ หันหน้ามาทางสวนน้ำตกพอดี ตำป่าโบราณ แซ่บๆ ข้าวผัดปู หอมหอมแซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> ผู้หิวเคาะซ่อนใส่แล้ว <laughs> ที่ร้านกระเทยสาเกต ติดใจ อร่อยมาก บรรยากาศธรรมชาติ ดีมากเลยนะคะ ร้านอาหาร ถนนเส้นทางไปสนามบินขอนแก่น ตำกระเทยสาเกต ชื่อร้าน มีหลายโซนค่ะ วันนี้ฝนตกก็เลือกนั่งข้างใน บรรยากาศดีมากสุดยอดเลย